ค่ะวันนี้พูดถึง fan meet หน่อยค่ะ fan meet คู่ครั้งแรก
อ๋อครับผมสวัสดีต้อนรับเข้าสู่แฟนมิตคู่นะครับผม
ครับ ครับผม
Mii2 Chill Out Thailand ครับ
ครับ
เฮ้ย ไม่มีไทยแลนด์อะไรนะ
<laughs> ชิวเอา Chill Out with จิมมี่-ทอมมี่ครับ
อ่า Chill Out with mii2 ถูกต้องนี่เรายังจำไม่ได้อีกเหรอ
อ่าโอเค <laughs>
งานเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
งานเดียวกันนี่เลยฮะ Chill Out with mii2 นะครับ
อ๋อ Chill Out with mii2 อ่าใช่
เออ
วันนี้คอนเซปต์อะไรเอ่ย
วันนี้มาในคอนเซปต์
ครับผม
Chill Out นะครับผมเราจะมานั่งชิลๆหรือเป็นภาษาบ้านๆหน่อยก็นั่งจุ้ยกัน
ครับ อืม นั่งจุ๋ย
ใช่จะมานั่งจุ้ยกันละ
วันนี้เป็นจิมมี่-ทอมมี่หรือเป็นสายฟ้าซน
วันนี้เหรอฮะโอ้ยต้องบอกว่ามี
เป็นทั้งสองอย่างเลย
เป็นทั้งสองอย่างเลย จะมีเป็นทั้งจิมมี่-ทอมมี่
ใช่ แล้วก็จะมีเป็นช่วงฉากที่เป็นแบบว่าสายฟ้าซนอะไรเงี้ยครับ
ใช่แล้วครับผมจะได้เต็มอิ่มกัน
อ่า
เอาให้ครบไปเลยนะครับ
ครับ
แล้วมีโชว์พิเศษอะไรคะวันนี้
โหยจริงๆ
เตรียมอะไรมาบ้าง
เท่าที่ผมรู้สึกเนี่ยคือพิเศษทุกโชว์นะ
อืม ใช่เพราะว่า
อืม
เหมือนเดิมนะครับจริงๆเราก็ยังไม่เต้นไม่ค่อยเก่งอะนะแต่ก็จะมีการเต้นประกอบเพลงอะไรเงี้ยแล้วก็มีโฟกเป็น
ใช่ อืม
folk song
แล้วก็เล่นกีตาร์คือแทบจะบอกว่ามีหมดเลยดีกว่า มีทั้งเต้นร้องเต้น
อืม
แล้วก็แต่จริงๆ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราเต้นดีขึ้นแล้วนะ
ครับ
พี่ทอม
เราเต้นเรา
ตอนนี้เราต้องบอกว่า เรา
เรา
เต้นดี
สองคน
เราเต้นเราสองคนเต้นดี
เราสองคน ใครตัดสินจิมมี่
ไม่
เราตัดสินเอง
เราต้องตัดสินตัวเองให้เรารู้สึกว่าจริงๆ
<laughs> ครับ
เราพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ่าครับ
เราจะได้รู้สึกไม่เก่ง
เจอความพร้อมยังไงบ้างคะก่อนที่จะเกิดงานวันนี้ขึ้น
อือฮึ
โอ้ยเราซ้อมกันก็เยอะอยู่นะครับผม
อืม อืม
ก็ซ้อมเต้นซ้อม blocking กัน แล้วก็โอ้โหมีเพลงเราก็นั่งเลือกเพลงกับพี่ออฟกันแบบบ้านๆเลยใช่แล้วก็เป็นเพลงเดี๋ยวมา
ครับ อืม อือฮึ
ลุ้นกันแล้วกันว่าเป็นเพลงอะไร
ฮะ
ครับผม
มีส่วนร่วมเรามีส่วนร่วมในแฟนมีตครั้งนี้ของเราขนาดไหนหรือว่าทุกส่วนเลย
โอ
ก็เป็นค้นคิดอะครับว่าสมมติแบบเราชอบเราอยากจะร้องเพลงอะไรให้ใครให้แบบแฟนคลับฟังแล้วก็แบบว่าเลือกเพลงอะไรในการมาร้องเพลงที่จะเต้นอะไรเงี้ยฮะ
อืม ใช่ ครับผม
ใช่ครับ
วันนี้ทอมมี่ก็ไม่เหงาแล้วดิ
ทำไมฮะ
วันนี้ก็ไม่เหงาแล้วใช่ปะ
ปกติจะเขาจะเหงาแหละเหงาแหละใช่ไหมฮะ
เหงาเหงาแหละครับเหงาแหละ
อุตส่าห์ชงให้
ใช่วันนี้ถ้าวันนี้ยังพูดว่าเหงาแหละอีกเนี่ยโอ้โหโกรธนะครับเนี่ย
<laughs> วันนี้ไม่เหงาครับวันนี้ไม่เหงา
โอ้ย
<laughs> มา
<laughs> ต่อไม่ได้
ฮะ
แขกรับเชิญหน่อยสิวันนี้มี
<laughs>
guest พิเศษเป็นใครบ้างเอ่ย
โอ
อันนี้เราบอกได้ไหม
้ เราบอกไม่ได้
ต้องรอ
อ่า
เกส
ชม
หรือว่าต้องบอก
พิเศษเนี่ย แต่จริงๆอ่ะแต่จริงๆถ้าดูในทวิตอ่ะเขาก็คงจะไอ้นี่กันแล้วแหละใช่
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ อ่า
พี่ก่อนว่าบอกได้ไหม
อ่า
เพียงเอาเป็นว่า ก็
ดูในโชว์ดีกว่าผมว่า
ดูในโชว์เนาะแต่ว่ามันก็คงจะจริงๆอะเอาพูดตรงๆเลยพี่คือพี่ออฟลงรูปขนาดนั้นแล้วอะมันก็คงจะไม่มีใครไม่รู้อะเออ
ไหนจริงเหรออ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค
แค่คำว่าเกรียนขึ้นมาก็น่าจะมีแค่คนเดียวอะจริงๆนั่นแหละแล้วก็จะมีจริงๆวันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมา3 คน
เออ ครับ ฮะ
อืม
เราไปล่อลวงเขามายังไงอะลูก
บอกอย่างนี้แล้วกัน
อะไรนะครับ
ไปล่อลวงเขามายังไงอะ
อ๋อ
คือ เอาตอบแบบที่พี่ออฟบอกผมเลยแล้วกัน
อ่า
พี่ออฟถามมาเลยครับว่าเนี่ยสนใจมาเปล่าเขาบอกมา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 เนี่ยเดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าเป็นใคร
แสดงว่าต้องสนิทมา
อ่า ใช่ครับแน่นอนอยู่แล้วฮะ
แน่นอนสนิทมากครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกันครับ
ครับ
กระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะพอแบบบอกไปว่าเราจะมีแฟนมีตคู่
โอ้ยข้างบนว่างฮะข้างล่างยังว่างอยู่นะครับผม
ก็
<laughs> ล้อ
ไม่ใช่
เล่นเต็มทุกพื้นที่เลยนะครับแล้วก็มีจาก
ใช่ครับ
live stream มาเนี่ยโอ้ประมาณอีก 200คน
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ
รวมในงานวันนี้
อันนี้ตกใจตรง live stream เนี่ยไม่คิดว่าจะมีคนเข้ามาดูเยอะขนาดนี้ครับ
ครับผม ใช่
ก็ค่อนข้างดีเลยครับ200 กว่าคนใช่ใช่ใช่
ครับ ขอบคุณกับการตอบรับ
ตื่นเต้นไหมเมื่อคืนมีใครนอนไม่หลับไหมเอ่ย
ทุกคน เมื่อคืน
ผมเนี่ยฮะผมซ้อมผมกลัวแบบว่าไม่แม่นคิวเลยก็แบบว่าอยากให้มันออกมาดีที่สุดเนี่ยเพราะมันเป็นครั้งแรกของเราแล้วก็อยากตอบแทนแฟนๆทุกคนครับที่เขาอุตส่าห์เสียเงินมาดูแล้วอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาแบบ
อืม อ่า อืม
ได้ความคุ้มค่ากลับไปในการดูโชว์อะไรเงี้ย
อืม
ต้องคอหากันไหมคะเพราะว่าแบบตื่นเต้นนอนไม่ได้
อืมนอน
อะไรนะฮะอ๋อนอนด้วยกันนะฮะ
นอนด้วยกันครับ <laughs> เมื่อคืนคือคุณซ้อมใช่ไหมผม
เอาเหรอมันคือ
อ่า
น่ะหนีลงมานอนก่อนเพราะผมกลัวว่าวันนี้ผมจะนอนไม่พอ
อ่าฮะ ครับ
สรุปผมก็นอนไม่หลับอยู่ดีจนผมนอนเรื่อยๆจนแบบจนมีได้ยินเสียงเคาะประตูเอ้ยจนได้ยินเสียงเปิดประตูเข้ามาแล้วก็มีคนมานอนข้างๆผม
เอาทำไมไม่ล็อกประตู
อ๋อผมล็อกครับล็อกครับล็อกครับ
ถ้าล็อกนี่คือผมต้องนอนหน้าห้องนะ
ใช่ฮะถ้าเกิดว่าใส่ไอ้กรที่มันงับไว้อะ
อืม
พี่ทอมคงต้องนอนปูพรมข้างหน้า
วันนี้ก็จะมีคนมาโชว์คนเดียว <laughs> ถ้าล็อกอย่างนั้นผมจะไม่มีแรงมา
เออ แต่เมื่อวานจะบอกว่าจริงๆนอนไม่หลับ
อืมทำไมครับ
แบบที่เห็นลงมานอนก่อนอะคือจริงๆเป็นคนที่ไม่ชอบนอนต่างที่รู้สึกกังวลใจอะไรแปลกๆกลัวว่าจะมีพลังงานบางอย่างจนเหมือนรอเหมือนเดิมเหมือนรอบตอน
อืม
YRU อะที่แบบจนต้องรอพี่เข้ามาในห้องผมเลยค่อยรู้สึกว่า
อ๋อ เออ
เออนอนได้แล้วอย่างเงี้ยจริงๆ
อ๋อคือมีทอมมี่แล้วก็
อ๋อ
ใช่
อุ่นใจเหรอจิมมี่หรือยังไง
ใช่ครับอันนี้
ไหนบอกพี่สิ
พูดจริงๆเลยใช่
เอ
<laughs>
ครับ
เออ
อมีส่งสายตาอะ
อืม
ครับ
กูถามไม่ถูกเลยเนี่ย
<laughs> กาแฟก่อนไหมพี่
อ่ะสรุปก็คือนอนด้วยกัน
ครับ
ใช่ฮะ
ทำอย่างอื่นไหมคะ
น้ำอย่างอื่น
ซ้อม
ก็
ไหม
ดนตรีร้องเพลงด้วยกันอะไรอย่าง
อ๋
ซ้อม
อ
เงี้ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วค่อย
ใช่
ลงมาอย่าง
ไม่นอน
แล้วค่อยลงมาใช่ครับ
เงี้ยใช่
โอเคอ่ะพร้อมไหมพร้อมไหมอีกไม่กี่นาทีแล้ว
อืม พร้อมพร้อมนะจริงๆตอนนี้คือซ้อมมาเรียบร้อยแล้วแต่ต้องคงคอนเซปต์ว่าชิลเนาะ
อืม
เราก็มาในรูปแบบแบบว่า
ชิลๆเลยแล้วก็เราเป็นคนชิลอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องซีเรียสอะไรที่เป็นทางการนี่จะไม่ใช่พวกเราเลยฮะ
ชิลเลยอะ ใช่ อืมใช่ ใช่อันนี้ไม่ได้อ้างอยู่นะ แต่ชิลจริงๆอันนี้ชิลจริงๆคือเราเป็นคนที่ชิลๆกันอยู่แล้ว
พูดจริงพูดจริง ครับ
พูดซ้ำทำไมไม่รู้แต่ชิลครับ
ก็ถึงแฟนๆที่ไม่ได้มาที่นี่ค่ะ
ครับก็
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับไว้มีโอกาสหน้าก็ค่อยมาเจอกันนะฮะถ้าว่างหรือว่าบางคนอาจจะธุระมีธุระหรืออะไรเงี้ยก็ถ้าว่างจริงๆก็ค่อยมาเจอพวกเราก็ได้ครับไม่ซีเรียสฮะ
ใช่ฮะ อืม ใช่ครับผมแต่ก็ยังมีแฟนๆที่รอดูเราอยู่ที่บ้าน
ครับ
เราที่ไม่ได้อยู่โอ้โหเอ้าอยู่นี่แล้วเหรอ
อ๋อ
อันนี้ เขานั่งโอเคครับ
นี่คือเช็คใช่ไหมฮะ
ต่างชาติด้วยมีต่างชาติ
โอ้โห
เยอะนะฮะเฮ้ยมีต่างชาติเยอะนะ
ผมว่า พี่พี่ออฟ200จริงๆใช่ไหมพี่
สามกว่าเออ
300 กว่า
ต่างชาติเยอะมาก
สามกว่านี่30 กว่า
<laughs> 300นะฮะ
ฝากบอกอะไรถึงแฟนๆชาวต่างชาติไหม
อ่ะ speak
อ่ะจิมมี่ดีกว่า
อ๋อครับผม speak English นะครับ thank you for come and watch us นะครับผม thank you so much for everyone นะครับ support us นะครับผมดีมากครับ
เลิศ
good good very good นะครับ
โอเคขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ